แต่ก็มีความอุ่นใจมั่นใจแล้วว่าได้เกิด มาปีเนี้ยถึงจะมีสิ่งที่อะไรเข้ามากระทบกระทั่งมันก็ธรรมดาแต่มั่นใจว่าได้เกิด ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าในแนวทางหลวงปู่มั่น จะได้เกิดเจริญสู่แดนใต้ มั่นใจ แล้วก็ไม่ใช่หลวงตาคนเดียวนะคือว่าเดี๋ยวนี้หลวงตาก็ได้พระ คนใต้ที่เป็นพระเข้าถึงธรรม แม่ชีแม่พราหมณ์ชาวใต้เข้าถึงธรรม อุบาสกบาสิกาโยมชายโยมหญิงเข้าถึงธรรม พุทธบริษัทสี่เนี่ยเข้าถึงธรรมกัน ถึงแม้ว่ายังไม่แน่นปึ๊กก็ตามแต่เถอะแต่ก็ได้เกาะกลุ่มติดเขาพอได้ซึมซับกัน พอเข้าใจถ้าได้ อบรมธรรมที่อาคารเราสร้างสักพ.ศ. 65คิดว่า61เนี่ยจะเริ่มใช้ได้แล้วอบรมประจำเดือน บวชชีพราหมณ์ที่พักจะสบายเด็กนักเรียนเขาได้ไม่เสร็จแต่พอชั้นสองเราจะปลูกกระเบื้องเลยทำห้องน้ำอย่างดีเลย ใช่เลยเพราะว่าไปรอให้เสร็จเดี๋ยวมันหลวงตาไปสักก่อนว่ะอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยพยายามให้ใจไว้เนี่ย <laughs> ว่าจะถึง61เดี๋ยวมันก็ไม่แน่เหมือนกันละแต่ก็ได้วางโปรแกรมไม่ว่าอย่างนั้น ประมาณ61น่าจะใช้ได้ เพราะได้เคยที่ได้ทำอยู่ที่อุดรนะคิดขึ้นมาเองนะ คิดขึ้นมาเองมันมีความสุขมากมากพอเราได้สมาธิตรงนั้นน่ะหลวงตาติดสมาธิงอมแงมเลย แต่ปัญญาแหลมคมเรื่องรู้ละปล่อยวางก็ยังไม่เกิดหรอก แต่มันก็รู้ระดับว่าแตกแก่เป็นธรรมดาเจ็บธรรมดาตายธรรมดายอมรับได้ระดับนี้ แต่ศีลห้าบริสุทธิ์นะ ศีลแปดทุกวันพระนะ มันมีความสุข สุขมากมากสุขของสมาธินะเพราะใจมันสงบ มากเลยวันวันวันมันติดนะ ไม่ว่าเช้าสายบ่ายเย็นกองหัวค่ำเช้ามืดมันภาวนาทียิบมันสงบแล้วมันสุข ก็เลยเสนออาจารย์ว่าอาจารย์ เราตั้งกลุ่มอบรมปฏิบัติธรรมขึ้นดีไหม ผมอยากให้คนเขาอื่นเขามีความสุขเหมือนผมมั่งเหมือนอาจารย์บ้าง ที่พูดตรงนั้นเราได้มีความรู้แค่สมาธินะ ความรู้ของเราแค่จิตสงบเป็นสมาธิแต่โดยชำนาญ นั่งตรงไหนรถเมล์รถไฟสงบหมดคนจะคุยกันไม่เกี่ยวสงบหมด มันไม่อยากจนไม่อยากขวางอะไรอยากจะดิ้ง เนี่ยนั่ง มันเหลือแต่รู้อย่างเงี้ยจิตมันก็ไม่รับอะไรมันก็สบายไม่มีอะไรมากระทบอ่ะ ก็สบาย อาจารย์ก็พ่อพรเสนอพ่อพรเป็นประธานเลยสิ เป็นประธานเอาเด้อ ทุ่มเทแล้วเอาข้างค้าขายกันน่ะ เอาพิมพ์โดนเดียวแจกหมู่เพื่อน คิดขึ้นมาเองชั่วโมงแรกเรา2 ชั่วโมงนะอาจารย์ชั่วโมงแรกบ่ายหนึ่งไปหาบ่ายสองเชิญโยมมาพูด เชิญตำรวจมาตำรวจชั่วโมงหนึ่งยกให้ตำรวจตำรวจเขาจะพูดเพื่อ ของผิดกฎหมายอะไรเนี่ย บางเดือนชั่วโมงหมอก็จะพูดโรคภัยไข้เจ็บพิธีป้องกันเนี่ย ชั่วโมงที่สองหลวงตาเน้นพระกรรมฐาน แล้วบอกครูบาอาจารย์นิมนต์เมตตาให้ ธรรมะเบื้องต้นเรื่องศีลเนี่ยเรื่องสมาธิเบื้องต้นให้มันแน่นมันได้ตอนนั้นศีลเราบริสุทธิ์นี่สมาธิเราได้ก็เน้นอยู่ตอนนั้น ปรากฏว่าทำขึ้นมา ปีแรกเนี่ยพันแรกเดือนแรกประมาณ50-60 คน พอใกล้ๆสิ้นปีนะร้อยขึ้นร้อยขึ้นปีสองนี่นับต่อเดือนทุกเดือนเลย200 กว่า200 กว่าเหมือนจัดงานกฐินพระป่า แล้วนิมนต์พระกรรมฐานนะชั่วโมงที่สองพระปฏิบัตินะ หลวงปู่เหรียญนี่ยังเคยนิมนต์เนาะหลวงพ่อสนั่นนี่พระอรหันต์มาหลายองค์เราอ่านหนังสือ แล้วก็ดูพระคนไหนอย่างน้อยได้สมาธิมาอบรม มัธยมหนุ่มสาว เนี่ยมัธยมรักษาศีลห้าได้ก็เป็นร้อยคนเฒ่าคนแก่ทุกอาชีพมารวมกันเดือนละเข้ามันแน่นมากเลย ตั้งกลุ่มเขาเรียกกลุ่มกัลยาณธรรมตั้งนั้น จนโบสถ์16 ล้านสมัยนั้นเสร็จนะไม่ได้เรียอะไรนะ ซองไม่เคยพิมพ์นะหลวงตายังไม่บวชไม่พิมพ์ซองแต่จะ อาคารที่สร้างที่จะใช้อบรมนักเรียนใช้ปฏิบัติธรรมประจำเดือน เมื่อได้ชั้นสองแล้วหลวงตาว่า ปูพื้นชั้นล่างหลวงตาจะปูได้หินอ่อนแบบเนี้ยที่ศาลาเนี้ย เช็คดูแล้วว่า กระสูสีกับกระเบื้องแผ่นใหญ่ ตอนนี้ถ้าเป็นหินอ่อนแบบนี้จะทนกว่า คิดว่า นายช่างเขาเสนอ ว่าแบบนี้ปูแล้วมันจะไม่มืด อาคารชั้นล่าง ก็ไปเอาหินที่นี่มาจากกำแพงเพชร เหมาเป็นรถไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นหินอ่อนสีชมพูเนี่ยเป็นขุดหินคุณภาพ แต่ถ้าเต็มแผ่น กับโรงงานเห็นก็ว่าตารางเมตรละ 1,300 เนี่ยหินแบบตารางเมตร ถ้ามันเป็นแบบเป็นแผ่นแบบ 100% น่ะ ที่สุราษฎร์เห็นคนสุราษฎร์บอกตารางเมตรละ 2,000 พี่ที่อำเภอพรานกระต่ายที่เดียวหินสีเนี้ย ก็ว่าหินอ่อนสีชมพูระดับโลกถ้าขัดมากๆมันจะแวว แต่หลวงตาเองกลับชอบเศษหินอ่อนแบบนี้กลับไม่ชอบเต็มแผ่น เพราะแบบนี้รู้สึกว่ามันจะมีลวดลายดีอยู่ แล้วดูหลวงตาชอบแต่มันก็ไม่แพงด้วย ก็คิดว่าจะแล้วเสาเนี่ยเสาที่อาคารก็จะเคลือบได้ เป็นหินขัดที่เป็นหินสีชมพูเกล็ดหินสีนี่แหละ ไปถึงยอดเสาแล้วก็ คานนั่นเพดานก็จะพ่นสีเอา เรา กะว่าจะทำให้เสร็จ 100% ชั้นล่างแล้วก็ห้องน้ำ 100% เราก็ใช้เลย ใช้นักเรียนเข้าค่ายก็ใช้อบรมประจำเดือนเดือนละครั้งครั้งละ2 ชั่วโมง ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยก็ใครว่างเดือนไหนก็มา ชั่วโมงแรกเชิญ ครั้งก็เชิญตำรวจมาพูดตำรวจก็จะพูด โทษยาเสพติดเนี่ยบางเดือนก็เชิญหมอมาพูดหมอก็จะพูดให้ความรู้ในการป้องกันโรคเอดส์โรคไข้เลือดออกอะไรก็ว่าไป แต่ชั่วโมงที่สองจากที่หนึ่งไปหาที่สองเนี่ยโยมพอตีสองไปหาที่สาม พระกรรมฐานพระปฏิบัติ เน้นไปถึงศีลถึงภาวนาแหละนะ ซึ่ง รัฐบาลเป็นหนึ่งก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเดือนไหนใครมาใครว่างก็มา เอามาค้างก็ได้มาแล้วกลับก็ได้ที่จัดที่อุดรสมัยหลวงตาไม่บวชเดือนหนึ่ง200 กว่า200 กว่า ยังกับจัดผ้าป่ากฐิน ตอนนี้นั่นแหละชั้นล่างถ้าไม่เสร็จ หลวงตาก็จะไม่เลื่อนไปทำอย่างอื่นจะทำให้เสร็จอย่างที่ตั้งใจก่อนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นั่นชั้นสองชั้นสามนั่นไว้ที่หลังให้ได้ใช้งานก่อน ถ้าเราไปรอสร้างเสร็จเลย มันเวลามากหลายปี เอาใช้งานก่อน แล้วถ้าขึ้นต่อชั้นสองชั้นสามหลวงตาก็จะเอาอิฐนี่แหละมา กั้นเป็นฝาผนังซึ่งทนกว่าปูนอิฐราชบุรี คิดละเอียดไม่ต้องฉาบก็จะสูสีกับปูนนั่นแหละ แล้วกั้นห้องก็จะใช้อิฐนี้ทั้งหมด ความตั้งใจนะ พอชั้นสี่เนี่ยทำลูกกรงล้อมไว้อาจจะปูกระเบื้องก็ได้แต่หลังคานั้น ครูบาอาจารย์แนะนำให้ติดอะไรล่ะโซลาร์เซลล์อะไรพูดไปก็ถูกนั่นแหละ แนะนำให้ติดอันนั้น เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมติดแต่เขาสนใจจะติดให้ แต่ก็รู้สึกว่าจะล้านกว่าบาทมั้ง ของหลวงพ่อที่อุดรน่ะพิมพ์เดียวกันอาคารแบบเดียวกัน ติดล้านกว่าบาท โซลาร์เซลล์น่ะ ขายให้หลวงไปได้เคยใช้จ่ายไฟฟ้าเดือนละ 40,000 นะท่านเป็นวัดใหญ่ระดับประเทศนะค่าไฟเดือนละ 40,000 แต่มาขายให้หลวงหักลบคูณหารแล้วแต่จ่ายค่าไฟลดมาครึ่งเหลือ 20,000 อย่างนั้นอันนั้นกับความตั้งใจนะว่ามันถึงความสำเร็จแล้ว แต่กั้นห้องชั้นสองชั้นสามจะสองจะเป็นหนึ่ง กันในอิฐพนี้น่ะสองเป็นหนึ่ง แล้วก็จะได้ทั้งหมด10 กว่าห้องจะนอนได้ชั้นสองชั้นสามเกินกว่า300 คน ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านทำไว้ว่าคนตรังมา10 กว่าคนเนี่ยจะล็อกไว้เลยห้องหนึ่งคณะชาวตรังคณะราชบุรีอย่างเนี้ย ก็กั้นไว้ห้องหนึ่งก็ห้องหนึ่งก็สองห้องนอนได้ไม่ต่ำกว่า15 คน ถ้ารถตู้คันนึงก็นอนสบาย ทีนี้คนสองสามคนที่มาไม่มาก ก็เลือกเอาห้องไหนพอว่างก็นอนเลือกที่นอนแต่คณะนี่ท่านจัดแบบนั้น มันสะดวกสบายดี แต่ถ้าถึงชั้นล่างเราเสร็จนี่ก็รับคนได้เป็นร้อยๆละเมื่อก่อนเข้าพรรษาเนี่ย นักเรียนพุนพินจะมาขอเข้าค่าย220รับไม่ได้เนี่ยปลายเดือนนี้จะมาที่ตลาดเนี่ย120จากมาคีรีรัตน์นั่น นี่เราอบรมนักเรียนที่เขามีนิสัย เราวันอาทิตย์ที่เราอบรมประจำเดือนเนี่ยเขาว่ากันเอง ที่ครูที่ได้ปฏิบัติธรรมได้สมาธิเขาก็จะพา ลูกศิษย์ที่สมัครใจมาเอง ที่มันที่อยู่ดอนนะครูที่ได้สมาธิธรรมที่ปฏิบัติธรรมประมาณ5โรงเรียน ถึงเดือนก็มารวมกันโรงเรียนก็10 กว่า10 กว่าแล้วเอานักเรียนที่สมัครใจนะที่เขามีนิสัยนะ มันได้ผลมาก พออบรมไปถึงด้านปฏิบัติด้านจิตใจ เด็กที่เกๆเนี่ยถ้าประจำมาพลิกไม่เกเลยล่ะหายเลยอ่ะ100เราได้ 100% ที่เข้าถึงจริงๆคนหนึ่งก็ยังดีแล้วก็ได้ 80% 70% ให้มันรู้จักกลัวบาปอายบาปมั่ง รู้จักมีคุณธรรมขึ้นมามั่งอย่างนั้น แบบนี้คนที่ เขาเรียกว่ามีของเก่าเยอะๆก่อน ออกบวชออกอะไรปฏิบัตินี่ก็เยอะบางคนเรียนจบบวชเลยก็มี บวชชีบวชพระอะไรเรียนจบเนี่ยบางคนก็ มาอบรมมาเข้าเป็นวิทยากรช่วยครูบาอาจารย์นี่ก็เยอะ เราอบรมด้านถึงด้านจิตใจอะ ความรู้คู่คุณธรรมมันไม่ใช่ไปท่องเอาได้ ท่องได้ก็ดีจำได้ก็ดี แต่ถ้าลงไม่มือปฏิบัติให้มันถึงใจมันก็ไม่เกิดจากใจมันก็ไม่เป็นผล อย่างนั้น ก็เลยความตั้งใจนั่นแหละแต่ถ้าเรารอไปสร้างเสร็จเลยเนี่ย มันนานได้ผลนานที่จะได้ใช้ประโยชน์เอาก่อน เมื่อเราได้ใช้ผลแล้วได้ประโยชน์ใช้ได้ทีนี้เราจะทำกำแพงเราจะทำต่อชั้น3ก็แล้วไป อย่างนั้น อันนี้ที่คิดสร้างฐานไว้นี่พอสร้างลูกฐานล่วงปุ๊บ ลูกศิษย์มีแน่นอนที่เขาจะต่อพระกรรมฐานเนี่ยพอแม่ครูอาจารย์สายนี้ ครูบาอาจารย์ทำอะไรไว้ขึ้นต้นไว้ลูกศิษย์ฉันต่อทั้งนั้นแหละ มั่นใจว่าไม่เป็นไรก็พยายามสร้างรากฐานให้มันแน่นๆ วันนี้ยังไม่มีปีใหม่เนาะ ใครคงมาใหม่ๆกันบ้างปีใหม่แล้วเนาะ ก็พยายาม ชีวิตเราเนี่ย เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยหาอยู่หากินก็ต้องหาไปด้วยเกิดมาเพื่อสร้างบารมีชาติหน้ามีจริงถึงยังไงยังไงเราก็ไม่เกิน150 ปีเราตายแน่ แต่นี่ ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้พยายามละบาปบำเพ็ญบุญ ละสิ่งไม่ดีทำในสิ่งที่ดีใช้คำว่าพยายามนะนี่ก็ปีใหม่ละไม่มีใครหรอกที่ทำถูกหมดนะมันก็ผิดมั่งถูกมั่ง แต่ถ้าเราตั้งใจที่จะพยายามละบาปตั้งใจที่ทำความดี ชีวิตของเรามันก็จะ มีความสุขความเจริญขึ้นอย่างแน่นอน ในปีใหม่นี้ก็ ขอรับพรปีใหม่จากหลวงตาขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดที่ดีงาม ไม่ผิดศีลผิดธรรมขอให้ได้สมประสงค์ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ถึงซึ่งธรรม เข้าถึงซึ่ง ความหมดทุกข์พ้นทุกข์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ อ้าวรับพรภาษาบาลีเนาะ